สวัสดีครับ Bible Before Breakfast คำทิพย์ประจำวัน วันนี้หัวข้อเรื่อง ไม่ได้มาเรียกคนชอบธรรม ให้เราอธิษฐานด้วยกันครับ พระเจ้าเราขอพระองค์พูดกับเรา ด้วยคำของพระองค์เราอธิษฐานในพระนามพระคริสต์เจ้าเอเมน วันนี้นะครับ หัวข้อเรื่องไม่ได้มาเรียกคนชอบธรรม ผมเชื่อว่าเราส่วนใหญ่ไม่รู้สึกว่าเราเป็นคนชอบธรรมนะ เราคิดว่าเราพยายามจะเป็น แต่ว่า เรารู้เลยนะครับว่าพระคัมภีร์ตอนนี้ น่าจะกำลังพูดกับเราอยู่ โดยเฉพาะวันนี้ผมคิดอยากจะทำฉากเป็นแบบนี้นะครับ อยากจะทำฉากเป็นกระจกนะ แบบว่าพอคุณมองแล้วเนี่ย เห็นหน้าคุณเองครับ แต่ว่าเทคโนโลยีผมยังไม่ได้ขนาดนั้นนะครับ แล้วก็พยายามทำอยู่หลายอย่างนะครับ พูดถึงเรื่องพยายามทำเนี่ยโอ้โห ผมได้คอมพิวเตอร์ใหม่มาแล้วนะครับ แต่ว่าต้องมาพยายามเซตฉาก แบบ ใกล้เคียงเดิมนะ ก็เป็นเรื่องที่ยาก เดี๋ยวเราจะคุยกันเรื่องนี้ครับ เอาเป็นว่าวันนี้คุยกันก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยดูพระคัมภีร์แล้วคิดนะครับ คือธรรมดาผมก็ไม่ได้คิดว่าจะมาสอนพระคัมภีร์นะครับ เวลานี้ นะ เพราะว่าการสอนพระคัมภีร์มันเป็นอีกแบบหนึ่ง แต่ว่าเราอยากจะมาอ่านพระคัมภีร์แล้วได้รับสิ่งที่พระเจ้าเรียก แต่พระคัมภีร์วันนี้กำลังพูดกับ ผมเองนะครับ ไม่ได้พูดกับคนอื่นนะครับ แล้วก็ผมเองก็ดูพระคัมภีร์ตอนนี้ด้วยความรู้สึกที่ พระเจ้าพูดสิ่งนี้แล้วก็เลยอยากจะถ่ายทอดต่อนะครับ เนื่องจากเวลาที่เราขอบคุณพระเจ้านะครับ ครูเอี่ยมนะช่วย ในแบบนี้นะครับ ที่คุณเห็นอยู่อย่างนี้ครับ ให้มีรูปของผมนะครับ แล้วก็มี สามารถจะฉายอย่างอื่นได้ข้างๆนะครับ แล้วเขาก็ทำมาเป็นไฟล์นะครับ ครูเอี่ยมที่ไม่สบายอยู่เนี่ยนะครับ ก็ช่วยนะครับ แล้วก็บอกว่ามุมเนี่ยไม่ควรจะ ชิดมุมเกินไป เพราะว่าเราจะโดนตัด จาก เวลาบางคน คอมพิวเตอร์แต่ละคนไม่เท่ากันหรือดูจากมือถือเนี่ยมันจะโดนตัดออกนั่นซึ่งตรงนี้ก็ช่วยมากนะครับ แล้วเราก็ปรับปรุงมาถึงขนาดนี้ ถ้าคุณไปดูอันเก่าๆของเราเราจะค่อยๆปรับปรุงมาเรื่อยๆนะครับ แล้วเราก็อยากได้คนแบบครูเอี่ยมนะครับ ที่เข้ามาช่วยนะครับ เราก็มีคนแบบ มีหลายคนเลยนะครับ เวลาสมมุติว่าเราโพสต์วิดีโอผิดก็จะรีบบอกแต่เช้าเลยนะครับ นั้นเราก็จะแก้ทันนะครับ หรือแม้กระทั่งถ้าใส่ตอนผิดใส่ชื่ออะไรผิดมีคนช่วยนะครับ ช่วยกันบอกนะครับ แล้วเราก็ช่วยแก้ไขนะครับ บางที คือเราต้องการคนแบบนี้ครับ แล้วโดยเฉพาะนะครับ พอผมเริ่มมาต้องเซตทุกอย่างใหม่เนี่ยนะครับสำหรับอีกเครื่องเนี่ยทำให้ผมรู้เลยครับว่า ผมมีผู้ช่วยอยู่ที่ดีมากนะครับ แล้วก็ช่วยทุกอย่างนะครับ คนที่นั่งใส่แต่ละอย่างให้ผมเนี่ยนะครับก็คือภรรยาผมนะครับแล้วเขาก็ใช้เวลาเยอะมากนะครับในการที่เขาจะประดิษฐ์ประดอยคำนะครับ แล้วก็แม้กระทั่งชื่อผมนะครับคุณลองสังเกตดูครับ เป็นฟอนต์ที่มันไม่ปกตินะครับฟอนต์สวยงามนะครับแปลกใหม่นะครับก็ทุกอย่างเนี่ยพอผมไปทำใหม่มันไม่สามารถทำอย่างนี้ได้ครับเราต้องไปหาฟอนต์นี้มาแล้วก็เราก็ต้องใช้เวลามา ผมก็เลยรู้สึกว่างานแต่ละอย่างที่ทำเนี่ยพระเจ้า ใช้แต่ละคนเข้ามาช่วยกัน แล้วนี่เรื่องนี้เกี่ยวข้องอะไรกับสิ่งที่เราจะดูด้วยกัน ผมไม่ได้เอ่ยถึงคุณได้ทุกคนครับผมรู้ว่ามีหลายคน มีส่วนช่วยมากนะครับแม้ว่าจะเป็นการคือเรากำลังเตรียมสำหรับการ ออนไลน์ 100% นะครับสดนะครับซึ่งเราจะทำให้ได้ในอนาคตเราต้องเซตทุกอย่างเตรียมพร้อมเราต้องใช้ Zoom นะครับลิงก์นะครับเราต้องเตรียมสำหรับการที่เราจะไปสู่อีกขั้นหนึ่ง และแม้กระทั่งการเฝ้าเดี่ยวนี้นะครับผมกำลังเตรียมไปสู่การที่เราจะเฝ้าเดี่ยวสดนะครับ ผ่าน OBS เนี่ยนะครับสดๆด้วยกันทุกวันนะครับแล้วก็มันก็จะเป็น เหมือนไลฟ์นะครับทุกวันนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยในอนาคตเราจะทำได้แล้วเราก็จะสามารถพูดคุยกันได้สดๆนะครับถึงเวลาตื่นเช้าขึ้นมานะครับอาจจะกำหนดกัน6ทุกวันเสาร์อาทิตย์นะครับหรือว่าเฉพาะวันเสาร์หรือศุกร์เสาร์นะครับเราจะมาคุยกันตอนเช้าเนี่ยนะครับดังนั้นสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่กำลังเตรียมเพื่อจะไปแล้วก็ต้องการคนมากมายที่จะเข้ามาช่วยคนที่มีความสามารถพิเศษตรงนี้มันเกี่ยวอะไรกับพระคัมภีร์วันนี้ครับเรามาดูพระคัมภีร์วันนี้ด้วยกันครับ พระคัมภีร์บอกงี้ครับมันเป็นการเรียกมัทธิวนะครับแล้วผมอยากจะอ่าน2ข้อนี้ให้เราฟังนะครับว่าเมื่อพระเยซูทรงได้ยินแล้วก็ตรัสว่าคนแข็งแรงไม่ต้องการหมอแต่คนเจ็บป่วยต้องการ ท่านจงไปเรียนความหมายของคัมภีร์ข้อนี้ที่ว่าเราประสงค์ความเมตตาไม่ประสงค์เครื่องสัตวบูชา ด้วยว่าเราไม่ได้มาเพื่อเรียกคนชอบธรรมแต่มาเรียกคนบาป ครับ ผมเชื่อว่า บางที ถ้าผมจะบอกว่าวันนี้พระเจ้าตรัสอะไรกับคุณแล้วก็เขียนมาบอกเนี่ยผมก็อาจจะได้พี่น้องขาประจำอยู่ 2-3 ท่านนะครับที่เขียนแต่ผมอยากให้คุณคิดพระคัมภีร์ข้อนี้ด้วย สิ่งที่พระเจ้ากำลังตรัสกับคุณนะครับพระองค์บอกว่าพระองค์ มาเรียก คนบาป เราอาจจะไม่รู้สึกว่าเราเป็นคนบาปแบบตรงๆนะครับ แต่ว่าพระคัมภีร์บอกพระเยซูบอกว่าคนแข็งแรงคนปกติไม่ต้องการหมอแต่คนเจ็บป่วยต้องการ เวลาที่เราไม่สบายเราจะไปหาหมอใช่ไหมครับ พี่น้องหลายคนไปนอนโรงพยาบาลนะครับไปหาหมออยู่ตอนนี้นะครับแล้วก็ได้รับการรักษานะครับ พระเยซูบอกว่าพระองค์ประสงค์ความเมตตาไม่ประสงค์เครื่องบูชานะครับคือสิ่งที่พระเจ้าต้องการได้รับจากเราไม่ใช่แค่การ ทำแบบ ขอไปทีครับ หลายครั้งนะครับผมเห็นคนที่ถวายนะครับถวายสังฆทานหรือถวายอะไรเนี่ยครับเขาก็ทำแบบเร่งรีบนะครับตามเวลาที่เขามีนะครับ และเขาก็พยายามจะยึดตามแบบ นะครับถ้าเราเห็นคนใส่บาตรตอนเช้าๆเราจะสังเกตได้คนเร่งรีบก็จะ ทุกอย่างก็จะไปต้องทำครับ ถอดรองเท้ายืนบนรองเท้าหรือว่าบางคนรีบขนาดที่ว่า มันมีหลายอย่างที่รีบมากนะครับทำเพื่อที่จะให้เสร็จเท่านั้นเอง และพระคัมภีร์วันนี้บอกครับว่าพระองค์ มา ไม่ได้มาเรียกคนชอบธรรมแต่มาเรียกคนบาป เรามาดูตอนที่มากกว่านี้อีกนิดหนึ่งนะครับสำหรับข้างบนนะครับก็คือว่าพระเยซูทรงเรียกมัทธิวครับ ก่อนหน้านั้นก็คือมีคนถามพระเยซูว่า พระองค์หมิ่นประมาทพระเจ้าเนี่ยพระองค์ยกโทษความบาปได้หรือนะครับ พระองค์ก็บอกว่า มันง่ายกว่ากันจะเอายังไงจะให้ฉันเรียกเขายกแคร่หรือจะให้ฉันยกความบาปให้เขาเอาแล้วกันเอาง่ายๆยกแคร่ก็แล้วกัน นะครับแต่พระเยซูมาเรียก ผู้ชายคนหนึ่งที่นั่งอยู่ที่ด่านเก็บภาษีครับซึ่งเขารู้ตัวเขาเป็นคนบาปไม่มีใครคบค้าเขาครับ พระองค์เรียกเขาว่าจงตามและเขาก็ตามทันทีครับผมเข้าใจว่าเขาต้องเห็นอะไรบางอย่างในตัวพระเยซูเขาต้องได้ยินมาละเขาต้องรู้แล้วว่าพระเยซูเป็นอย่างไรและเขาติดตามพระองค์ไปทันทีครับเขารู้สึกว่านี่เป็นโอกาสของเขา แล้ว มัทธิวจะไปทำอะไรครับเขาก็ไปทำงานที่เขาถนัดนะครับ เขามา อาจจะมาจัด ฟรอนต์ สำหรับคอมพิวเตอร์ครับเขาอาจจะเข้ามาทำโปรแกรมเขาอาจจะเข้ามาช่วยในส่วนอื่นๆเขาอาจจะมาเล่นดนตรีก็ได้ครับถ้าเขาเป็นนักดนตรีและเขาจะทำสิ่งที่เขาถนัด ทำให้ดีที่สุด และหลังจากนั้นพระเยซูคริสต์เข้าไปกินอาหารอยู่ในบ้านคนเก็บภาษีครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยมัทธิวให้เราเห็นต่างต่อกันนะครับหลังจากเรียกตัวเขาเองแล้ว แล้วพระองค์มาทานอาหารในบ้านของคนเก็บภาษีครับแล้วก็ในนั้นมีคนบาปอื่นๆครับฟาริสีเห็นฟาริสีติครับว่าทำไมมากินอาหารกับคนบาป คนเก็บภาษีพระเยซูก็เลยตอบคำนี้ครับว่า คนแข็งแรงไม่ต้องการหมอแต่คนเจ็บป่วยต้องการ พระองค์ประสงค์ความเมตตาไม่ประสงค์เครื่องสัตวบูชา พระองค์ไม่ได้มาเพื่อเรียกคนที่เรียกตัวเองว่าชอบธรรมแต่พระองค์มาเรียกคนบาป ผมอยากจะ ได้สิทธิอำนาจอันนี้ของพระเยซูจังเลยนะครับผมอยากจะมองที่คุณแล้วก็ผมก็อยากจะเรียกคุณแต่ละคนว่า คุณที่เก่งทางด้านใดคุณอาจจะไม่เก่งก็ได้ครับแต่คนที่ถนัดคุณที่มีความสามารถทางนั้นนะอยากให้เข้ามามีส่วนในการ รับใช้พระเจ้าด้วยกัน บางคนนะครับ เล่นกีตาร์ไม่ได้ขั้นเทพนะครับแต่ว่าเล่นได้ดีครับแล้วก็อยากให้เข้ามาช่วยรับใช้พระเจ้าด้วยกัน บางคนก็มีความสามารถในการ เล่นอะไรก็ได้ครับเขาหยิบอะไรก็เล่นได้ครับแต่เขาก็ไม่ได้ดีที่สุดครับ แต่เราก็อยากให้เขาเข้ามาร่วมกันรับใช้พระเจ้าบางคนก็ทำบางอย่างได้ดีแล้วครับแล้วเราก็อยากเห็นเขาทำสิ่งนั้นในการเข้ามาร่วมกันรับใช้พระเจ้า แล้วผมอยากจะ ให้สิ่งนี้พระเจ้าเรียกคุณ ด้วยพระองค์เอง เรา มีงานรับใช้มากมายนะครับมีหลายอย่างที่พระเจ้าสามารถที่จะใช้คุณได้แม้กระทั่งที่ผมยกตัวอย่างนะคนเจ็บป่วยพระเจ้าก็ยังสามารถใช้เขาได้และวันนี้พระเจ้าเรียกคุณนะครับ พระเจ้าไม่ได้มาเรียกคนชอบธรรม พระองค์มาเรียกคุณครับให้เราอธิษฐานด้วยกันครับ พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์และก็เราขอพระองค์ให้เสียงเรียกของพระองค์ที่จะเรียกเราทุกคน ให้เราได้ยินให้เรารู้ว่าเราจะใช้อะไรเพื่อพระองค์ได้บ้าง และเราขอมอบทุกอย่างที่เรามีให้กับพระองค์ อธิษฐานในพระนามพระเจ้าเอเมน เอเมนนะครับขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับและได้อะไรแบ่งปันกันมานะครับ เราพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ